เราควรจะแผ่เมตตาทุกวันทุกวันทุกวัน เมตตาตนมาก่อน ขอให้ข้าพเจ้าเข้าใจเหตุแห่งความสุขและครับยินดีปฏิบัติตาม นี่เรียกว่าเมตตาในสมาธิที่ความเห็นชอบ ความเห็นถูกต้อง การเห็นว่าความสุขความทุกข์มาจากไหนก็มาจากการกระทำของเรา เราจะแก้ไขก็ต้องแก้ไขที่การกระทำของเรา ขอให้เราเข้าใจ การกระทำที่เราควรจะทำเดิมมีกระจายที่จะปฏิบัติตาม จากนั้นก็แผ่เมตตาให้ผู้อื่น ตลอดทั้งคนที่เราเห็นว่าเขาทำความทุจริตมาความสิ่งที่ไม่ดีมา สมปกติจิตใจของเราอยากจะเห็นเขารับโทษของทุกข์ ที่เขาสร้างให้คนอื่น แต่ทางที่ดีกว่านั้นขอให้เขากลับใจ เลิกละจากการสร้างความชั่ว ให้มีใจเบิกบานมีใจ กว้างออกไป เขาจะได้ทุกข์น้อยลง มันก็จะสร้างทุกข์ให้น้อยลงด้วย คิดอย่างนี้ได้นี่เรียกว่าเมตตาจริงๆ ก็ถึงแม้ว่าเขาทำความผิดมา แต่ว่ามันโลกนี้รู้สึกว่าไม่ยุติธรรม อยากจะให้เห็นเขารับโทษของกรรมของเขา แต่มันไม่เนี่ยเขารับโทษแล้วเขาจะรู้และเข้าใจว่า ทุกข์ของเขามาจากไหน บางทีก็ทำให้เขาสร้างความทุจริตยิ่งมากขึ้นมากขึ้นทางที่ดีที่สุดก็ให้เขาเกิดสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบขึ้นมา อย่างนึกถึงองคุลิมาน ฆ่าคนนับเป็นร้อยๆ ถ้าจะเอาทางยุติธรรมแกเก่งก็ต้องถูกฆ่าตายอย่างทรมาน หลายครั้ง แต่พระเจ้าเห็นทางออกที่ดีกว่านั้น เห็นว่าแกก็มีนิสัยพอจะปฏิบัติได้ เมื่อแก้นิสัยจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ขึ้นมา พ้นจากโทษทุกข์ ทั้งหลายแหละที่ทำมา ก็ยังมีความเจ็บปวดบ้างคือประชาชนบางคนไม่พอใจ โยนของมาใส่หัว จนจีวรขาดบาตรขาด หัวแตก แต่พระเจ้าบอกว่าเอายังน้อยกว่า ทุกโทษที่จะได้รับถ้าหากว่าไม่ได้สำเร็จ เพราะฉะนั้นทางออกของเรา ก็ปฏิบัติธรรม ทางออกของผู้อื่นขอให้เขาปฏิบัติธรรมด้วย วันไหนที่เราพอจะช่วยเขาได้เราก็ช่วยเขาไปในทางนี้ ถ้าช่วยไม่ได้ก็วางเป็นอุเบกขา ทำให้ใจของเรามันกว้างออกไป ถ้าคนที่มองแต่ปัญหาของตัวเองตัวเองตัวเองตลอดเวลา ซ้ำๆซ้ำๆอยู่นั่นน่ะ ไม่รู้จักหาทางออกบ้าง ก็ทุกข์มากขึ้นมากขึ้นใจก็แคบลงแคบลงตลอดเวลาต้องพยายามทำใจของเราให้กว้าง เหมือนแม่น้ำก็จะโยนก้อนเกลือลงไปในนั้น เรายังกินน้ำได้ แต่ถ้าว่าเป็นน้ำในถ้วย โยนก้อนเกลือนั้นกินน้ำไม่ได้ เพราะฉะนั้นทำใจของเราให้มันกว้างแผ่เมตตาให้ทุกวันทุกวันทุกวัน โทษทุกข์ในจิตใจของเราจะได้น้อยลง ภาระในใจของเราจะได้เบา